ข้าวมาอย่าเพิ่งไปดูพี่เกอร์
ทำข้าว
พาเพลินไม่กินข้าวหรอ ชาม
มารอตั้งแต่เช้าแล้ว
พี่เกอร์มารอแต่เช้าแล้วเมื่อไหร่ชามข้าวหนูอยู่อ่ะไปลมดูตูดเขาอีก
สายอ่ะนี่ทำข้าวอยู่นี่
เอาชามก่อนเร็ว
นี่พาเพลิน
หาชามอีกแล้ว
นี่
ไปนู่น เอาชามมาให้แม่
นี่ ดูสิ ที่บอดี
ขี้ปวดขี้ เอามาชามมา เออแล้วไปรอตรงนู้น บาย ไปกินข้าวก่อน ไปไทเกอร์ไปรอนู่นก่อนเกอร์รอนู่นก่อน หยุดหยุดไปเรียกไปสิคะ รอ อ้าวนี่ของเธอ อ่ะกบหน่อยอ่ะสวัสดีค่ะ เออเอากินข้าว เอาลองปล่อยดิมันแย่งน้องป่ะ อ่ะปลาเพลินก็ไอ้ป้าก็ทำข้าวให้เพอให้เกอร์ด้วย นี่ของคุณเกอร์อ่ะคุณเกอร์มาทางนี้ อ้าว อ่ะคุณเกอร์ทานตรงนี้ อ่ะเนี่ย คุณเกอร์กับคุณพาเพลินนะคะ นี่ อ่ะ กินไป ทำท่าเหมือนไม่อร่อยค่อยๆละเลียด อ้าวโปะโรยผงปรุงรสหน่อยดิ โรยผงนัวหน่อยดิ อ่าพิเศษเลยเห็นป่ะพิเศษกว่าลูกเจ้าของบ้านอีก นี่ใส่ผงไอใส่ปลาแซลมอนฟีดได้ให้อีกเป็นไง โอ้โหเนี่ย ไม่กินก็บ้าแล้ว พาเพลินเกลี้ยงแล้วอ่ะพี่เกอร์ยังไม่หมดเลยไม่ต้องรีบลูก